อย่างสมมติว่าพอเราพูดถึงคำว่าเจ้ากรรมนายเวรปุ๊บเนี่ยค่ะหลวงตา เราสามารถบอกว่า เจ้ากรรมนายเวร เราขออโหสิกับเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้ได้ไหมคะ
เราโหสิอยู่แล้วอธิษฐาน เราอธิษฐานอโหสิ
อ๋อ
ใครทำกับเราไว้ใครเคยฆ่าเคยด่าเคยตีเคยอะไร เราไม่เอาโทษ เราไม่จองเวรใคร
แล้วในกรณีว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาอะจะอโหสิกรรมให้เราไหมคะหลวงตา
โอ้โหเรากรรมฐานนะไม่ชี กรรมฐานที่เราทำเนี่ย มันเล่นงานเรายากนะฮะจีมันต้องรอนะ
รอ
มันไม่รอได้ไงว่าจิตเราอยู่ตรงไหน
สมมติเราอยู่กับหลวงปู่อยู่กับบทจักรพรรดิและไตรสรณคม
ถูก มันไม่มีโอกาสเลย
ไม่มีช่องว่าง
ยกเว้นจิตเราเพี้ยนหรืออะไรไปโน่นนะโกรธหรืออะไรโน่นนะ มันเล่นได้นะพูดถึงในโลกวิญญาณ ใช่ไหม แต่เรามีโอกาสได้เจอกับมันหรือเปล่าไม่รู้ รูปลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นรูปลักษณ์ที่ เจ้ากรรมนายเวรเป็นคนหรือเป็น สัตว์เนี่ย มันจะไม่ทำอันตราย เข้าใจไหม รูปลักษณ์นักบวชนะ
สัตว์ไม่ทำอันตราย
ใช่ถ้าผู้ ทำกรรมฐานอยู่จะมีแสงสว่างของบุญ รอบๆตัวเราอยู่ เทวดาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาไม่ทำอยู่แล้วเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าเป็นสัมภเวสีกับยากละเขารู้อยู่นะ แต่ก็ยาก พอเราแผ่ความเย็นเข้าไปที่ ใช่ไหม ไม่กล้าเลย
โย
นานๆเข้าเนี่ย ดูแลรักษาอย่างดีเลยเพื่อได้บุญทุกวัน ยกเว้นคน คนนี่ต้องบวชนะ ต้องเป็นนักบวช เขาก็จะไหว้แล้ว <laughs> เราไม่กล้าทำใช่ไหม พม่าเนี่ยมันจับเราไปนะ ใครให้บวชใครจะบวชมันให้บวชนะ ทั้งชีทั้งพระนะนั่นนะ รอดตัวไป มันบังคับเราใช่ไหม คือเราหนีจากมันนะคล้ายๆเราหนีอ่ะ ทีนี้ ก็เลยกลายเป็นดี <laughs> สะสมความดีซะนี่เรา ใช่ไหม อย่างนั้นนะ
โยโทโสนะคะหลวงตาอย่างนี้แปลว่าสัตว์ไม่ทำร้ายเรา
อะไร
สวดมนต์แล้วไม่ต้องกลัวหมากัด
<laughs> แผลมันไม่กัดหรอก แผลมันเห็นนะก็แผลมันไง สวดมนต์แผลหมามันเห็นนะ หมามันเห็น หมามันวิ่งทั้งมืดทั้งว่างมันยังวิ่งได้
มันไม่เห็นจะชนโต๊ะเลย
<laughs> มันจะชนได้ไง <laughs> มันมี
เละ
ตามันเป็นสองมิติ มันปรับได้ตามันนะ ใช่ไหมมีบางคนไปควักตาหมามันจะไปใส่ตาตัวเองหรือไม่เอาตาหมานะ จับตาหมาแล้วมาลูบตาตัวเองนะอยากให้เป็น อยากให้เห็นผีอะไรพวกนี้อย่างนั้นนะ <laughs> พวกหมาพวกแมวอะไร <laughs> พวกหนูเนี่ย มันเห็นได้มันเป็นธรรมชาติของมันเนี่ย